ฉันอะไรแล้วคนนี้
สวัสดีค่ะแม่ตะวันทำเกษตรค่ะ
ไหวนะวะ
นี่เรามาดูนาบัวค่ะมาดู
ไหวนะวะ
ป้าเขามาเก็บบัวอยู่นู่น เขาเก็บบัว ไป กำขาย ลงไปไม่ได้ กำลังเก็บอยู่เลยนู่น แอบดูคนเก็บบัว เก็บไวเก็บไวซะด้วยนะนั่นน่ะ
บัวมันเป็น ไปบุกไปมั่งเกินขึ้นขายได้เก็บให้ราคาดูขายลองดู
ป้าเก็บบัวใหญ่เลยค่ะ ดู ดึงขึ้นดึงขึ้นใหญ่เลย โอ้
อีกแต่ก่อนมันแดงทั้งหนองเลยแดงต่ำเลย
นะแต่ก่อนแดงเต็มไปหมดเลยนี่มันน้อยลงแล้วเนาะ
นั่นละเดี๋ยวเห็นเราแบบ
ฮะป้า ตอนนู้นมันเยอะนะเนาะ อันนี้มันเหลือน้อยแล้วใช่เนาะ
แล้วมันนั่นมันทำ มันบอก
อ๋อ แต่ก่อนนะมันเยอะเต็มหนองมันมีแต่ดอกบัว เขาเรียกต้นอะไรมันขึ้นมาทับเนี่ย มันก็เลยไม่ค่อย แต่มันก็พอมีเนาะ ให้ป้าเขามาเก็บไปขาย
เนี่ยตามหาหนุ่มกองร้อนอยู่
นู่น คนเก็บบัว
มากันเนี่ย
เพิ่งมาเมื่อวานนี้มาเที่ยว เก็บใหญ่เลย ป้าเขาเก็บไปขาย อ๋อยังป้า ได้เต็มกระสอบเลย มาแล้วมาแล้วค่ะเพื่อนๆมาแล้วเดี๋ยวดูซิว่าป้าเขาจะได้ใส่บัวเยอะไหม เดี๋ยวก็จะไปกำ ไปหักแล้วก็กำ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกำของเขาเขากำไง เพื่อนดูป้า ป้ามาละ โอ้ได้เต็มกระสอบเลยป้า มาดูวิธีการใช้ชีวิตของป้าเขา ว่า เขาทำไงเนาะเช้ามาเขาก็จะหาเก็บผักในสวนแล้วก็ ผัก ตามบริเวณบ้าน ถ้ามียอดตำลึงยอด มะระเขาก็เก็บ อันนี้ก็สายบัวป้ามาเก็บสายบัว แม่ค้าเขาบอกเอาเยอะๆเลยวันนี้ มีเท่าไหร่คะเอาหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกำของเขาค่ะ ป้ามาละ ป้ามาแล้ว
ปู
คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม ขอบคุณมากๆค่ะ